บ้านตุ๊กตา idari สวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชนะคะ แล้วก็เด็กๆนะคะ งาน custom ของป้านุชเอง น้องเหมียวคนนี้เป็นงาน custom ทั้งตัวเลยนะคะ เปลี่ยนผ้าผืนใหม่เป็นผ้าขนนุ่มญี่ปุ่นนะคะ สีรุ้ง เป็นสีที่เป็นสีรุ้งไม่ไม่ไม่ได้ทำการ แต้มสีหรือว่าใช้ปากการะบายเลยนะคะ เป็นสีมาจากผ้าเลย อันนี้ custom ทั้งตัวเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตาก่อน คลิปนี้จะเป็นคลิปส่งงานแบบจริงๆเลยแบบแบบ full เขาเรียกอะไรนะ custom full option แล้วก็ completed เลย <laughs> โอเค เรามาดูตากันก่อนนะคะ ตาน้องจะเป็นตากลิ้ง ซึ่งกลิ้งง่ายมาก กลิ้งง่ายในที่นี้ก็คือหมุนแบบสล็อตเลย <laughs> นะคะ หมุนได้แบบสล็อตเลย แล้วก็หนึ่งเซตนะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเซตเนี่ยจะมีตาสามแบบ จะมีลูกตาให้สามแบบด้วยกัน แล้วก็หมุนง่ายมาก ไม่หลุดแน่นอนนะคะ ลูกตาไม่หลุดแน่นอน บ้านไหนสนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ใน โพสต์ที่ป้านุชปักหมุดไว้นะคะ โพสต์รับงาน custom น้องเหมียว liila ตากลิ้งจะใส่ให้กับบ้านที่ส่งน้องมา custom เท่านั้น เพราะว่าป้านุชทำสติกเกอร์เอง ตาแก้วแล้วก็แกนตาเนี่ยหล่อเรซินเองนะคะ และต้องมีการเจาะหน้าน้องด้วยเพื่อที่จะใส่แกนตาเข้าไปให้หมุนแบบนี้ได้นะคะ ไม่งั้นเนี่ย น้องก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนตาไม่ได้ สมมุติเราชอบตาสองสี อุ้ยน่ารักเนอะ ตาสองสีน่ารักจังเลยอะ ดูพรีเมียมสุดๆ เดี๋ยวนะ สมมติข้างนึงเป็นตา อุ๊ย <laughs> เดี๋ยวนะ สมมติข้างนี้เป็นตานี้ แบบของตาจะมีทั้งหมด สิบสอง เซตนะคะ มีให้เลือก สิบสอง เซตด้วยกัน ก็จะสามารถเลือกได้ตามชอบเลยว่าชอบแบบไหน โอเค ทีนี้น้องงาน custom เป็นแบบไหนบ้างนะคะ ก็คือป้านุชใส่โครงข้อต่อทั้งตัว หัวจะสามารถ หมุนได้อย่างนี้เลย <laughs> หมุนกลับหลังหันได้เลยนะคะ แล้วก็ก้มได้ น้องจะก้มได้ เงยได้ เวลาเงยก็ทรงตัวให้น้องให้ดีๆนิดนึง เพราะหัวจะหนักไปข้างหลังใช่ไหมคะ เนี่ยก็จัดจัดโครงข้อต่อให้ดี ก็จะยืนได้ แล้วก็ก้มได้ เวลาก้มก็เหมือนกันนะคะ จับโครงข้อต่อให้ดี ก้มได้เงยได้หมุนได้แขนปรับได้ ทีนี้ข้อที่จะต้องกังวลเกี่ยวกับบ้านที่ไม่เคยเล่นเด็กๆข้อต่อนะคะ ก็คือน้องจะเป็นข้อต่อด้านใน ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่า หักมันเป็นข้อต่อที่เป็นบอลนะคะ อันเนี้ยเป็นบอล ก็คือหมุนได้รอบทิศทางเลย แต่ถ้าหักอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหักอย่าง รุนแรงเกินไปแบบหัก เก้าสิบ องศาเลย ข้อต่อด้านในก็อาจจะหักได้ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นน้องนะคะ ค่อยๆดัดข้อต่อไปตามทิศทางแบบนี้ ก็คือทิศทางที่ชอบนะคะ จะได้แบบนี้เลยมือเท้า เท้ากับมือถ้าอยากให้เป็นแบบติดแน่นสามารถ request บอกป้านุชได้นะคะ แต่ถ้าอยากให้ถอดเปลี่ยนมือได้ อ่า เดี๋ยวป้านุช ทำให้เอาเอาเอาน้องเหมียวคนเล็กนี่มาให้ดู จะมีมือนี่ option เสริมนะคะ จะเป็นมือแมวเหมียว มือแมวเหมียวก็จะสามารถถอดได้ แต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้หลุดง่ายนะคะ เด็กๆของป้านุช custom เนี่ย ขาแขนไม่ได้หลุดง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าว่าเอาไปเล่นแล้วเนี่ย แขนขาจะหลุดออกไปนะคะ ไม่หลุดง่าย แล้วก็ <laughs> นั่นแหละค่ะ ด้วยความที่ไม่หลุดง่ายก็จะต้อง แกะกันยากนิดนึง ก็ก็ไม่ได้ยากมากนะคะ เดี๋ยวขอติดดอกไม้ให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 ้ลูกหน่อย ดอกไม้หลุดแล้วลูกขา อ่า อ่า โอเค ทีนี้เวลาแกะนะคะ ให้จับตรงช่วงข้อต่อตรงนี้ให้แน่น แล้วก็ค่อยๆหมุนมือน้องออกมา ใช้วิธีการหมุนนะคะนี่ ด้านในป้านุชจะควานเบ้าเป็นเบ้ากลมไม่ใช่เจาะรูเฉยๆ เพราะฉะนั้นน้องจะอยู่ แล้วก็เปลี่ยนมือก็เหมือนกันค่ะ จับ แล้วก็ค่อยๆใส่มือเข้าไป หมุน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 ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่ารักมากเลย แล้วก็จับตกแต่งขน อ่ะเปลี่ยนมือข้างเดียว <laughs> เปลี่ยนมือข้างเดียว เปลี่ยนมือข้างเดียวไปก่อน อ่ะแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนมืออีกข้างนะคะ ส่วนอันนี้ก็เอามาใส่ให้คนนี้เล่นได้ ถ้าเป็นงานคัสตอมของป้านุชจะสลับกันเล่นได้หมดเลยนะคะ แขนขามือจะสลับกันเล่นได้หมดเลย ปึ๊บ อ่ะ วิธีการถอดนะคะ จับข้อต่อช่วงนี้ให้แน่น แล้วก็ค่อยๆหมุนมือน้องออกมา หมุนได้เลยค่ะ หมุนกลมๆไม่ต้องกลัวหัก เพราะว่า เบ้าน้องเป็นเป็นเป็นวงกลม จากนั้นก็เอามือแมวเหมียวใส่เปลี่ยนเข้าไป อ่า มือแมวเหมียวก็จะเป็นเรซินนะคะ เป็นเรซินที่ป้านุชหล่อขึ้นมาเหมือนกัน ก็จะน่ารักแบบนี้เลย ถ้าใช้เท้าน้องแบบเดิมก็น่ารัก น่ารักสวยงาม ถ้าเล่นตากลิ้งอย่าลืมนะ <laughs> สังเกตลูกก็ตาลูกด้วย ไม่ใช่ปุ๊บกลิ้งตาเหล่อยู่แบบนี้ <laughs> <laughs> สังเกตลูกตาลูกด้วยก่อนถ่ายรูปนะคะ <laughs> แน่เห็นไหมคะ จะได้มือแมวเหมียวที่น่ารักมากๆ ส่วนเท้าจะเป็นเท้าขนาดหนึ่งทับแปดนะคะ ป้านุชทำขึ้นมาเพราะว่าเด็กๆที่บ้านเนี่ยจะได้เล่นใส่รองเท้าของพี่ดาริได้เนี่ยรองเท้าของดาริคู่เล็กๆแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เอามาใส่เล่นด้วยกันได้นะคะ เท้าก็ถอดได้เหมือนกัน สลับกันเล่นได้เหมือนกัน เท้าเวลาใส่หนึ่งทับแปดแล้วใส่รองเท้าอะค่ะ ยิ่งพวกรองเท้าหนังของหนึ่งทับแปดนะ ร้านครูดาว ร้านมิหญิงนะ สวยมากๆเลยบอกเลยค่ะเนี่ย น้องจะแบบว่า ขนาดดูสมส่วนกับตัวนะคะ ดูสมส่วนแล้วก็ดูน่ารักมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งคือน้องนั่งได้นะคะ เวลาจะจับให้น้องนั่งก็ หักตรง อ่า อย่าเรียกว่าหักเลยเดี๋ยวหักจริงๆ ดัดตรงข้อ ตรง ตรง ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็ให้นั่ง ทีนี้เวลานั่งใช่ไหมคะ แน่นอนว่าขาน้องเนี่ยที่ด้วยความยาวเนี่ยน้องจะหงายหลัง เพราะฉะนั้นเราก็จะหาอะไรมาลองก้นน้องนิดนึง แน่ เห็นไหมคะ ให้น้องนั่งได้ น้องก็จะนั่งแบบว่าน่ารักมากๆเลย นั่งได้ด้วย เหมือนป้านุชจับนั่งโซฟาเนี่ยค่ะ ป้านุชก็จะให้นั่งกับ ให้พิงกับหมอนอิง ให้พิงกับหมอนอิง น่า น่ารัก นี่ ใช่ไหมคะ มาคนนี้ มีอะไรอีกเนาะ อ๋อ คนนี้ลองจับนั่งดูก็เหมือนกันค่ะเนี่ย ตรงนี้นะคะ จับตรงนี้น้องเนี่ย แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆ ทำให้เป็นที่นั่งแบบ ทำให้เป็นนั่งได้แบบนี้ จากนั้นก็หาอะไรมาลองก้นน้องนิดนึง หาอะไรมาลองก้นน้องนิดนึงให้น้องนั่งได้นะคะ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว กระเป๋ามาข้างหน้าหน่อยลูก เรียบร้อย น่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆเลยไหม <laughs> ป้านุชน่ารักมากๆเลยอยู่คนเดียวหรือเปล่า <laughs> ป้านุชน่ารักมากๆเลยอยู่คนเดียวไหมเอ่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเอาสีสีชมพูดีกว่า แน่ น้องจะมีชีวิตแล้วก็ เล่นได้สนุกขึ้นมากๆ พาไปเที่ยวนะคะ พาไปเที่ยวแล้วก็พาไปเล่นแบบได้สนุกขึ้นมากๆเลย เพราะว่าน้องมีความอิสระ น้องมีความ มีความตะมุตะมิขึ้นเนอะ ใช่ไหม น้องมีความอิสระ มีความตะมุตะมิขึ้น อ่า ก็จับท่าทางได้ แล้วก็หาหมอนเล็กๆนะคะ หรือว่า มีอะไรที่ติดตัวไปเนี่ยค่ะ ก็ลองทิชชู่ สมมุติว่าพับทิชชู่ พับทิชชู่ หรือพับอะไรก็เอารองก้นน้องได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ น่ารักมากๆเลย จะเปลี่ยนตา ว้าว ลูกกระตานี้คือมีหลายแบบมากๆนะคะ ทั้งหมด สิบสอง แบบ แล้วก็ สิบสอง เซต เซตละ สาม แบบ มี สิบสอง เซต เซตละ สาม แบบนะคะ เลือกตามชอบได้เลย ป้านุชทำการจัดเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โอเค น่าจะไม่มีอะไรที่เวลาดัดกลับก็เงี้ยค่ะ ให้จับตรงข้อต่อ ไม่ต้องห่วงนะคะ ข้อต่อด้านในป้านุชทำการพันใยโพลีเอสเตอร์ทุกจุดไว้ด้วยนะคะ เวลาจับเนี่ย เราจะรู้สึกข้อต่อจะนุ่มนิ่มนะคะ เนื่องจากน้องราคาไม่ได้สูงมาก ป้านุชก็เลยรับ custom ในราคาที่คิดแล้วคิดอีกว่าเอ้ยฉันจะอะไรดี เพราะว่าหลักๆของน้องไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแค่ใส่โครงข้อต่อ มีแค่ใส่ข้อต่อด้านในนะคะ แล้วก็คว้านมือคว้านเท้านิดหน่อยแค่นั้นเอง ก็เลยเนาะทำราคาน่ารัก แบ่งแบ่งเพื่อนกัน แบ่งกันเล่นนะคะ เล่นสนุกไปด้วยกัน ให้น้องมีชีวิตสนุกสนาน แล้วก็เราก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มาม่าไม่ลำไยไม่ไวๆกันนะ <laughs> ใครชื่นชอบศิลปินท่านไหนช่างคนไหนที่รับงานคัสตอมเด็กๆก็เลือกได้ตามความชอบเลยค่ะ เราไม่ไม่ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าเหมือนที่ป้านุชเคยบอกน้องหลายๆคนแล้วว่าร้านตัดผมไม่ได้มีร้านเดียวในประเทศไทยใช่ไหม <laughs> ร้านขายเสื้อผ้าก็ไม่ได้มีร้านเดียวที่ขายสวยที่สุดแบรนด์นี้แบรนด์เดียวในโลกไม่มีนะคะ เขาก็จะมีแฟรนไชส์มี dealer มี ตัวแทนจำหน่าย มีเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถหาซื้อหาเล่นหาจ้างกันได้ตามแบบที่เราชอบนะคะ ใครใครชอบแบบไหน ก็เลือกเอาตามความชอบของตัวเองเลยนะคะ ส่วนน้องคนนี้ป้านุชทำอ่าอะไรล่ะเนี่ย เขาเรียกคอเซ็ตเหรอ คอซอง <laughs> ใช่ไหม เป็นแบบ วี สาม ที่กำลังจะออกกลางเดือนธันวาหรือต้นเดือนหรือกลางเดือนมกราแม้นั่นแหละค่ะ หรือน่ารักเนาะ น่ารักดี <laughs> คนนี้ก็คัสตอมแล้วนะคะ มือแขนขยับได้ อันนี้พิเศษนิดนึง มือทำเป็นมือแมวเหมียวเลย จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็น่ารักมากๆ น่ารักดี เวลาจับสมมุติว่าน้องข้อต่อน้องอ่าเอียงหรืออะไรเราก็จับให้ดีก่อน แล้วก็ แล้วก็จับน้องยืนเห็นไหมคะ จะทรงตัวได้ดีมากๆเลย แต่ละคนเนี้ยแบบว่าจับวางตั้งอยู่ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆบ้านที่ส่งงานมา ป้านุชทยอยเริ่มทำให้แล้ว แล้วก็อยากให้ดูคลิป ตานี้ก่อนจะได้เลือกไปทีเดียวเลย จะได้ไม่ต้องส่งน้องไปส่งน้องมา เพราะว่าพาตาที่เป็นเซตแบบนี้ป้านุชไม่ได้ขายแยกนะคะ เพราะเอาไปใส่เองไม่ได้ ต้องมีการเจาะ part หน้าเป็นรูเล็กๆ ด้านในเบ้าตาน้องนิดหน่อย แล้วก็ถึงจะใส่แกนแล้วก็ ใส่ตาหมุนได้ตากลิ้งได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็พิเศษสำหรับบ้านที่ส่งน้องมา custom กับป้านุชละกันนะคะ ถือว่าเป็นของพิเศษให้ละกันนะคะ แต่แต่แต่ <laughs> ก็ก็มีคิดสตังค์เพิ่มนะ <laughs> หมายความว่าเราก็จะส่งงานออกมา custom แล้วก็ได้เล่นน้องในขณะที่เปลี่ยนตาได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะผ้ากันเปื้อนมีขายนะ กระเป๋าชี้เป้าไว้แล้ว ดอกเดซี่ก็มีขายนะ สั่งได้ทีเดียวกันเลยนะคะ ใครส่งงานมาแล้วสำหรับบ้านที่คิวงานที่ป้านุชให้ส่งมาแล้วเนี่ยกำลังทยอยทำนะ และบ้านที่ป้านุชยังไม่ได้เรียกคิว เดี๋ยวยังไงก็จะทยอยเรียกกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ป้านุชดูแลเด็กๆให้นะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ